มาทางนี้มาเลยอย่าทำใช้ไม้เตวสิเตวเข้ามาตาชงาววันนี้ปีมีจิตมีใจเปิดผามซอตัวต่อตัวอ่ะไผ่จะตั้งเก้าอ่ะบะแฮลีมาหน้าเหมือนใครซอบะอ่ะบะเดโกมาซอไก่ก่อยนะ
อืมหูเราแฮกะพอตเตอร์แฮโป น้องเจ้าอยู่มากะเติงเมื่อกะเติงวันอยู่กับอีห้าขานางยังมาตุกกะมายากป้าป้าป้ามึงกล้าปล่อยพลังซอสกูนะได้เจอกูกะเป็นเงินเป็นทองเป็นฮีหาเปิดเลอะเป็นกะคิงหน้าเซอะบะไปฮีบะไปหาป้ามึงตายป้าโหงูเป่า <laughs> กูซอสู้บ่ได้กูปล่อยงูขบเลยค่ะ
อู้เซ็ตกูหลาบงูบะแรงนี่
โคบพี่ปุ่มมาตั้งห้างมาเดี๋ยวนี้โคบพี่ปุ่มมันมาเดี๋ยวนี้กูบอกคือโคบพี่ปุ่ม
อุ้ยบ้านนี้อู้กับงูเหรอพังให้นายเป็นงูเป่าเมาทำไมไม่บอกเราอ่ะ
ไอ้ยังกะนายอู้กับงูได้เออฮู้กะกะปีละปีซื้อเนาะไปสวนสัตว์แล้วกำนี่บาดัดลีบบอกนี่นะบาดัดลีบาห้านี่นะอู้มันเป็นคนหน้าจังมันเดินไปตั้งหน้าแล้วเป็นขี้เปอะสลิดตีนใส่ตู้มาเมียหน้าแข่งหน้าขานะเป็นกาขี้เปอะกูตึงจ้างเตียวกูซื้อมาใหม่กูคำนี้กูกระใจขึ้นพานกงงูเนาะบอกเจ้ามูงูเลยว่าสู้เขาครบคอบาดันลีอีกกับนี่งูโจโลมาครบคอบาดันลีสิบตัวสาวตัวบาดันลีเป็นเออเป็นเฮาปุ่นไปโฮงยาปุ่นลายหยาเพชรทุเนียแตนตีว่าจะช่วยลูกมันไปมี่มันนั่งนับงูจะเอาไปตีเลขมึงพอเตอะและสู่เขาตกสปาอย่างไผ่ก็เนี่ยได้บอกค่ะอูกับงูเนี่ยไผ่ว่าสักเดียคนดีๆที่ไหนไปจะไปอู้กับงูนี่มันผังให้นะแฮร์รี่ผังให้ยังไงถ้ามาได้หานี่งูคบคอจักตายดอก ดอกดอกไปแล้วนะคะ
โอ้เจ้าป่อนายแม่โอ้ก็งูเป็นจ้าเป็นหน้าอีหมอ
กะคิงก็ได้ยินแล้วบัดลอน
หาได้ยินคิงอูภาษางูเป่าเมาภาษาของงูเป่าน่ะ
บานี่อู้ไปเลยกุยอู้ภาษาอื่นได้ยังได้พูดเนี่ยพูดตัวฟังทีทีนะแฮร์รี่มันมีเหตุผลตีว่าสัญลักษณ์ของบ้านห้วยปลาหลิมมันยังเป็นปลาหลิมเพราะว่าหัวปลาหลิมมันยังหัวงูสลาซาห้วยปลาหลิมเป็นงูเป่าเมาที่สามารถอู้กับงูได้
กันนั่นเนาะบัดเดียวนี้คนตึงบ้านเหนือบ้านใต้บ้านหลุมบ้านบนไทยจะเล่าขวัญทิ้งไปสุดดำละว่าคิงน่ะเป็นสายผีของปุสลสาฮัน
หาบัดใจเนาะไปแน่จะได้แฮร์รี่ของเจ้านี่ปูนี่มันยุ่มเป็นปันปันปีล่ะคิงกับไทยจะมีเกียมีสาเหนียน้อยป้าอ่านไผ่แอบหับขันไปเหียก็อีกไผ่เล่าขวัญฮะบานี้โอ้เอาบานี้โอ้ก็งูนะพอหน้าป่อยนะไปละกูใจบดีพอหน้าบ่ค่อยบ่ค่อยนะมึง ฮึแหมละมึงเสียงมันลุกตังใดมาอีกเสียงมันมาตังเพ แล้วไผ่มันมาเนี่ยน้ำเลอะเลอะเลอะเนี่ยฮะมีน้ำมาเก็บใส่ถังไว้พ่องโอ้ยแล้วแมงไอ้เนี่ยมันลอยโมงโมงอยู่หันมันล่างเป็นโกมหนีเป็นเหียกะอีกโห ไปใจจะได้ปูนิก โหนี่มาตายลืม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 ไม่อีกโหบ้านนี้ตายมาเมื่อ กูไปตอนไหนก็มี คนตายเขายังไงโอ้ เออน้องมาได้เนี่ยเด้อผีปูหญ่าผีปูหยีผีจุตีผีจุแดงผีซื้อบ้านผีซื้อบ้านผีปลาเหี่ยวเป็นพยานเด้อลูกมาได้เนี่ยเด้อ
บ่เฮลีเนี่ยคนตายเขามามองหาจะไปเอาลองมา
เอาไม้ซักหนามันแน่นดีบ่เอาไม้ฉำชามาจะพัวโอ้ตายแล้วสองซบกาสมาชิกสี่สิบอาจารย์ครับเป็นเจ้าภาพร่วมกับผมบ่ครับบ่ได้งานนี่ใหญ่เกินขอบเขตฉันไปไปหาปลาหลวงบัดเปิ่นรออยู่ตรงบนละล่างตีนก่อนขึ้นเฮือนเนอะอู้เสาเอกนี่เปิ่นงามใหญ่เนาะก๋วยเตี๋ยวน้ำเส้นใหญ่เพชรน้อยป้าคันใดพัดตะวันเอาพัดตะวันนะเฮ้
ใจบดีกะพอตเตอร์
ก็มันก็มีหันน้อยกะสลิใจว่าหิ้งทรงหาไปพิษบ้านก็จ๊ะ
คิงเกียใจฮากะฮาก็ไปจะเป็นคนลบป๊อตลบแป๊ดหรือบ่บะและแหมยังฮาก็ยังแน่นใจว่าคิงอาจจะเป็นจังซอที่ยิ่งใหญ่ถ้าไปอยู่บ้านห้วยปันหลิม
เก็บปากไว้แตกหน้าหนาวเถอะบ่ผีอันนี้เนี่ยนกเก้า ไอ้เนี่ยมางุมกกงกอีกดูจากสภาพละบ้าหน้าป่นพรรษาอีตายเอาตายตายทำไมมึงตายทำไมมึงมึงนกเก้าตายนกเก้าตายตายทำไมมึงกูไปตอนไหนก็มีกับคนตายแต่อี
นั่นมาเฮลี่คิงเนี่ยนกเก้าตายกะ
หามาได้เนี่ยหาก็อู้กับมันดีๆนะอู้เป็นนกเก้าตีงามขนเป็นงามสวยสุขภาพแข็งแรงอู้อยู่เย็นเป็นสุขเป็นปันปันปีป่นอย่าอู้ยังมาตันแล้วไฟลุกบ้อมอู้ขนหน้ากูหายไปเป็นเกิงอ่ะ
ไปเป็นหยังมันจะตายแล้วบ่ตายแล้ววันสองวันเนี่ยก็มาจับตามาคิงพอดีน่ะนกเก้าตัวนี้มันเป็นนกวิเศษตายลืมตายลืมได้ตลอดตายปุ๊บเกิดใหม่จากขี้เต่าแหม
อย่ามาเขียมติเกิดอีก
อันนี้มาเนี่ยอย่างก็
เอามายืมถ้วยเจ้าไปจ่อยงานปอยปูนิกนี่ถ้วยวัดมันบอกกุมแขกมานัก